เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโนภวโหติ ผู้มีความรู้เป็นผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 55 คน โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ นำการบริหารงานโดย นายนพพร ไชยขันธุ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 7 คน มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ ได้อย่างมีคุณภาพ 2. การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัยและเท่าทันกับสถานการณ์ และได้มีการนำหลักสูตรไปปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ การปรับปรุงหลักสูตร การนิเทศและติดตามผลอยู่เสมอ 3. การพัฒนากระบวนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประกอบกับการใช้สื่อการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแผน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ทั้งสื่อที่ใช้ในห้องเรียนและสื่อออนไลน์ รวมถึงมีเครื่องวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ที่ได้มาตรฐานและหลากหลาย 4. การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้คุณครูมีการสร้างสื่อและนำนวัตกรรม AI หรือ Artificial Intelligence มาใช้ในการจัดการเรียนรู้กับผู้เรียน ให้มีความหลากหลายน่าสนใจและมีประสิทธิภาพ 5. การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมเพื่อวางแผนการนิเทศติดตาม และจัดทำเครื่องมือนิเทศติดตาม อย่างน้อยเทอมละ2 ครั้ง เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 6. การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีแนวปฏิบัติที่ดี หรือ Best Practice เพื่อนำมาใช้ในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาและส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ให้เหมาะสมกับผู้เรียนเพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนการปฏิบัติงาน โดยได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีคู่มือในการปฏิบัติงาน คำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน 2. การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ แผนปฏิบัติการประจำปี ได้มีการจัดตั้งสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เป็นต้น โดยมีการเน้นการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีการแสดงออกทางความคิด และการกระทำที่ดีและมีคุณธรรม 3. การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมและช่วยเหลือผู้เรียน ดูแลและให้การช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การคัดกรองความสามารถการอ่านออกเขียนได้ คัดกรองผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ตลอดจนการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสำรวจและเก็บข้อมูลของผู้เรียนให้ได้ 100% เพื่อให้ได้รับการดูแลและช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและครบถ้วน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. การกำหนดนโยบายเชิงกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนกำหนดแนวทางการดำเนินนโยบายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามแนวทางวิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนปฏิบัติการประจำปี รายงานการดำเนินโครงการต่างๆ อย่างเป็นระบบ 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ มีการบริหารจัดการศึกษาโดยการร่วมมือของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการช่วยกันผลักดัน เพื่อหาแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและหลากหลาย เท่าทันสถานการณ์ปัจจุบัน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการประชุมวางแผนและรายงานการจัดทำโครงการอย่างเป็นระบบ เพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประสานงานระหว่างชุมชนและสถานศึกษาในการดำเนินงานต่างๆ รวมถึงให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน เช่น การให้ความรู้เรื่องยาเสพติดโดยนักเรียนสภานักเรียน การให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาดี การทำ MOU ในการสร้างชุมชนต้นแบบในการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับท้องถิ่น ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายนพพร ไชยขันธ์ได้มีการพัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรมทางวิชาการอยู่เสมอ และสามารถนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียน และสามารถให้คำแนะนำแก่คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานต่างๆ 2. การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา นายนพพร ไชยขันธ์ได้มีรูปแบบในการบริหารสถานศึกษา โดยนำ Smart Model เข้ามาปรับใช้ เพื่อให้การดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ดังนี้ S. Survey and System สำรวจความต้องการของผู้เรียนเพื่อวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ M. Motivation สร้างแรงจูงใจในการพัฒนางาน A. Active Learning สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เชิงรุกโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ R. Reflection สะท้อนผลการดำเนินงานเพื่อการพัฒนา T. Teamwork and Trust ทำงานเป็นทีมและสร้างความเชื่อมั่นแก่ชุมชน การจัดการบริหารผ่านประเด็นท้าทาย 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน RT NT และ ONET โดยนายนพพร ไชยขันธ์ได้มีการวางแผนบริหารจัดการในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ให้เป็นไปตามมาตรฐานและให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนอย่างแท้จริง โดยสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมและบรรยากาศ ให้ผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ดังนั้นการช่วยเหลือดูแลให้ความรู้ ความเข้าใจ ให้คำแนะนำ และกระตุ้นครูให้พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน การแก้ไขปรับปรุงคุณภาพ การเพิ่มพูนศักยภาพ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมทั้งการส่งเสริมให้ครูพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ มาทดลองใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ สอดคล้องกับจุดเน้น สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่ต้องการ และการส่งเสริมพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน รวมทั้งการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตร ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการ จากการบริหารสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ มีพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา เต็มตามศักยภาพ ตามวัย และได้รับการส่งเสริมความสามารถ ทักษะต่างๆ อย่างเต็มที่ อันสอดคล้องกับนโยบาย Teach Less Learn More for Happiness ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ดังนี้ การจัดโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการวันภาษาไทยและวันสุนทรภู่ โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ English Camp เป็นต้น การนำนโยบายสู่ห้องเรียนตามบริบทโรงเรียน ผู้เรียนและชุมชน ระดับชั้นอนุบาล 2 และ 3 ใช้สื่อดิจิทัลเข้ามามีบทบาทในการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ สร้างเสริมประสบการณ์และมีความสุขกับการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นตามช่วงวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีการนำกิจกรรมแบบ Gamification บูรณาการสื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สนุก ตื่นเต้น และกระตุ้นการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 มีการนำเทคนิคการสร้างปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนผ่านการ Think Pair Share สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเน้นการเรียนรู้แบบ Collaborative และส่งเสริมการสร้างองค์ความรู้ผ่านการลงมือทำผ่านรายวิชาต่างๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนตามบริบทของสถานศึกษา จากการบริหารสถานศึกษา โดยนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติของนายนพพร ไชยขันธ์ ทำให้เกิดผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ครู โรงเรียน และชุมชน ดังนี้ ด้านผู้เรียน ผลการทดสอบโอเน็ตสูงขึ้นในทุกรายวิชา และสูงกว่าระดับประเทศ 2 วิชาได้แก่ วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาภาษาไทย ผลการทดสอบ RT สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการทดสอบ NT สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันซูโดกุ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิชาการ เพชรอุดร รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิชาการ เพชรอุดร รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันซูโดกุ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิชาการ เพชรอุดร ด้านครูผู้สอน คุณครูสัตวัฒน์สวัสดี ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม Best Practice การพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ ตามกรอบ CEFR ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เนื่องในวันครูแห่งชาติ ปี 2568 คุณครูศิวพงษ์มุ่งหมาย ได้รับรางวัลระดับดี ผลงาน Best Practice OBEC Content Center ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา คุณครูวิภาวีแสนสดี ได้รับรางวัลระดับดี ผลงาน Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา คุณครูสัตวัฒน์สวัสดี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับดีเยี่ยม Best Practice นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ตามแนวการสอน CLT ร่วมกับสื่อปัญญาประดิษฐ์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา คุณครูสัตวัฒน์สวัสดี ได้รับรางวัลชนะเลิศ การนำเสนอผลงาน Oral Presentation งานประชุมระดับชาติ The Fifth National Teacher Induction Expo 2025 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ด้านผู้บริหาร นายนพพร ไชยขันธ์ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ประเภทผู้บริหารดีเด่น นายนพพร ไชยขันธ์ ได้มีการปฏิบัติตน รักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างครบถ้วน เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารงาน สนับสนุนบุคลากร และส่งเสริมผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่ ก้าวเข้าสู่การเป็นเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ